สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็พ้อกันอีกแล้วครับ กับรายการอีสานพาเลาะโดยตาเฒ่ากิจวิทูลครับ มื้อนี้สิมาเฮ็ดลาบหมูสามชั้นให้กินนะครับ วัตถุดิบของเฮามื้อนี้ก็มีเนื้อหมูนะครับ แล้วก็หมูสามชั้นนะครับ เอาอย่างละครึ่งนะครับนะฮะถ้าเฮาใส่แต่มันหมูหรือหมูสามชั้นนะครับ มันสิมันเกินไปนะครับ เวลากินแล้วมันสิบ่แซ่บนะครับ เฮาก็เตรียมนะครับ หมูสามชั้นนะครับ แล้วก็เนื้อหมูนะหั่นให้มันเป็นชิ้นนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับตอนสุดท้ายเราก็เตรียมเครื่องปรุงนะครับ ให้เรียบร้อยคือกันนะครับ มื้อนี้เราสิใส่ดีนำนะครับ แล้วก็ ตั้งหม้อนะครับ เพื่อ ลวกหมูนะครับ เฮ็ดหมูให้มันสุกนะครับ แล้วก็ พอ ไฟที่เราตั้งเนี่ยเราก็ใช้ไฟอ่อนๆนะครับ ค่อย ค่อยคั่วไปนะครับนะฮะ นะครับถ้าไฟแรงนะครับ ไฟแรงมันก็เนื้อมันอาจจะแบบมันสิแข็งนะครับ ถ้าไฟอ่อนๆนะครับค่อยก็ค่อย รวนไปนะครับ พอรวนจนให้มันจนสุกนะครับ เนื้อหมูสุกหมูสามชั้นสุกนะครับ แล้วขั้นต่อไปเราก็สิไป ค่อยไปปรุงนะครับนะใจเย็นๆนะครับ ค่อย ค่อยคั่วไปนะครับ ถ้าเราใจร้อนนะครับ เนื้อที่เราใช้ไฟแรงๆนะครับ มันก็สิบ่นุ่มนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้อง เฮ็ด ช่วง เวลานี้เราก็ต้องอาจจะต้องแบบ ค่อยๆรวนไปนะครับ จนเนื้อหมู สุกครบ เบิดนะครับ เรียบร้อยนะฮะเราค่อยจะไปปรุงเป็นรายการขั้นตอนต่อไปนะครับ ครับตอนนี้ก็สุกเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปเราก็สิปรุงเลยครับนะฮะ วัตถุดิบของเราก็มีพริกป่นมีข้าวคั่วมี หอมนะครับ มีน้ำปลาแล้วก็มีดีครับมื้อนี้เราสิลาบแบบขมนะครับนะฮะ อันดับแรกเราก็ใส่ข้าวคั่วลงไปนะครับ เอาตามปริมาณนะครับ สัก2ช้อนนะครับ3ช้อนนะครับหรือแล้วแต่ ผู้ใดมักถ้ามักหอมหลายก็ใส่หลายนะครับ ต่อไปขั้นตอนต่อไปก็ใส่พริกป่นนะครับพริกป่นนะครับ มักเผ็ด ก็ใส่หลายนะครับบ่มักเผ็ดก็ใส่น้อยนะครับ เอาตามความพอใจของเรานะครับ แต่ว่าส่วนมาก ตามที่เฮ็ดก็ อยู่ประมาณสัก3ช้อนเนี่ยก็กำลังเผ็ดพอดีนะครับ แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปนะครับ แล้วก็ที่สำคัญขาดบ่ได้ครับอย่าขาดดีนะครับ เพราะฉะนั้น ขาด ดีนี่สิบ่แซ่บนะครับ คนเฮาสำคัญอย่าขาดดีครับ เพราะฉะนั้น ต้องซื้อติดบ้านไว้นะครับ เป็นประจำอย่าให้ขาดนะครับแล้วก็ใส่หอมลงไปนะครับ ที่เราหั่นเตรียมไว้เรียบร้อยนะครับ หอมนี่ก็มีต้นหอมมีผักชีฝรั่งนะครับ แล้วก็ ใบ มะกรูดนะครับใส่แล้วก็คนลงไปให้เข้ากันนะครับ พอส่วนผสมเข้ากันเรียบร้อยนะครับ เราจึง <coughs> สิตักใส่จานเป็น นั่นต่อไปนะครับ โอ้ที่สำคัญมันขาดชูรสบ่ได้นะครับ ต้องใส่ชูรสเพิ่มจักหน่อยนะครับ นะฮะ เครื่องปรุงสำคัญนะครับ แป้งนัวของเราเนี่ยแหละครับ ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยนะครับ ผู้ใดสักมัก แซ่บแล้วก็ใส่ลงไปนะครับแล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ คนให้เข้ากันจน ส่วนผสมทุกอย่างมันละลายเข้ากันเบิดนะครับ แล้วก็ได้เวลานะครับ สิลงมือฉันนะครับ แล้วก็ใส่สะระแหน่เพิ่มอีกจักหน่อยนะครับใส่สะระแหน่เพิ่มอีกจักหน่อยเพื่อความหอมอีกนะครับอันสุดท้ายและการสุดท้ายนะครับ เราก็สิมา พอเสร็จเรียบร้อยเราก็สิมาตักนะครับ ตักใส่จานนะครับ ตักใส่จานนะฮะ นะครับ โอ้แซ่บคักพี่น้องเบิ่งครับหมูสามชั้นนะครับ คือทรงสิขมอำลำนะพี่น้องมาตักใส่จานเนี่ยโอ้น้ำลายแตกนะครับ เห็น แค่เห็นนะก็น้ำลายแตกเจ้าของเฮ็ดยังน้ำลายแตกกันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้มากินนำกันนะครับ มื้อนี้บ่มีข้าวเหนียวครับมื้อนี้นะฮะ ก็สิกินกับข้าวเจ้าธรรมดาเนี่ยนะครับนะแต่งหน้าให้จักหน่อยนะครับ เพื่อสีสันนะครับ ใส่สะระแหน่ลงไปนะครับ ครับ หน้าตา ลาบหมูสามชั้นของเฮานี่ครับมื้อนี้ก็สิเป็นจั่งซี้นะครับ นะครับ จั่งใดก็ มากินนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องนะครับ นะครับ ครับก็พร้อมแล้วบัดนี้ครับ จะได้เวลาลงมือฉันแล้วนะครับ ลาบหมูสามชั้นของเฮาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยข้าวสวยร้อนๆนะครับ แล้วก็ผักแกล้มนะครับ ผักกาดหอม ผักโหระพา มันปู สะเดานะครับ กระเทียมนะครับสะระแหน่นะครับ มีแต่ผักนะครับ กินหลายๆเพื่อสุขภาพนะครับ พี่น้องเป็น กับแกล้มนะครับ กับลาบหมูสามชั้นของเฮามื้อนี้นะฮะ พริกสดแกล้มไปนำนะครับ แล้วก็มีโจ๊กเกอร์มาร่วมโต๊ะอาหารนำครับมื้อนี้เดี๋ยวมาขอซิมลาบหมูสามชั้น คือว่าได้ยินกลิ่นหอมหวนๆบอกว่าขอกินนำแหน่ว่าโจ๊กเกอร์ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่กรุณาติดตามรับชมนะครับพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ